อืมโคตรพ่อโคตรแม่ส้ม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับเนาะแก๊งคุงสตอรี่มาแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมมื้อนี้สิพามากินบักแงวพี่น้องเห็นมื้อนี้ครับ บักแงวเด้นี่บักแงวครับบ่แม่นลิ้นจี่ได้ครับ หน่วยมันอาจจะคล้ายๆกับลิ้นจี่นะครับ แต่ว่ามันสิหน่วยน้อยๆนะครับเนาะเนี่ยครับหน่วยน้อยๆเดี๋ยวผมสิแกะให้เบิ่งเนาะครับเนาะนี่ไหมครับ นี่ครับ ลักษณะของมันคล้ายๆลิ้นจี่ครับ แต่ว่ามันเป็นบักแงวเนาะครับเนาะเป็นผลไม้อีสานเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะแกะให้เบิ่งเนาะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมว่ามันสิส้มหรือหวานอืมโคตรพ่อโคตรแม่ส้มบ่มีความหวานเลยพี่น้องบ่มีความหวานเลย นี่ครับลางพันธุ์มันก็สิหวานอยู่นะครับ แต่ว่าต้นนี้บ่หวานเลยต้นนี้บ่หวานส้มคักครับ กินบักแงวอยู่ใต้ต้นบักนาว เห็นบ่นี่บักนาวนำนี่ ฝนก็สิตกครับฟ้าฮ้องบึมๆอยู่ โอ้ยสิเห็นไข่ข่อย <laughs> บักแงวอันไปขอเขาเจ้ามาเนาะครับเนาะบ่ได้ไปถ่ายคลิปต้นมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะต้นมันก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะต้นมันสิประมาณนี้ครับ ก่อนเฮาสิกินนี่ครับ น้ำปลาครับ อุปกรณ์ของเฮาเอาน้ำปลาใส่ถ้วยมาเลยครับ น้ำปลาใส่ถ้วยมาเลย แกะใส่ถ้วยนะครับเนาะบัดนี้เนาะแกะมันใส่ถ้วยครับ แกะมัน แกะใส่ถ้วยไปเลยส้มแควส้มแควส้มแควบักแงวภาษาเลยนะครับ บักแงวนี่ครับ ได้แล้วนี่คือบักแงวโรยน้ำตาลนะครับเนาะเอาไปคลุกกับน้ำตาลไอ้น้ำปลาบ่แม่นน้ำตาลครับนะครับหรือว่าไผมักหวานแน่ก็ว่ามันส้มก็เอาน้ำตาลใส่จักหน่อยนะครับเนาะอืมอืมโคตรพ่อโคตรแม่ส้มบ่มีความหวานให้ข่อยจักหน่อยอ้ายขนลุกขนลุก ฟ้าฮ้องพี่น้องฝนสิตก สวนบักนาวข่อยบ่ครับคน เบิ่งข่อยสิพาเบิ่งสวนบักนาวเนาะ สวนบักนาวข่อย พุ้นน่า บักนาว เบิ่งสุดข่อยมื้อนี้พุ้นน่า <laughs> สุดกินบักแงวพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งสวนบักนาวนะครับ พุ้นน่าพี่น้อง โอ้ อากาศดีครับ อากาศดีครับ เบิ่งบักนาวครับ นี่แต่หน่วยใหญ่ๆครับ ดกนำเด้พี่น้อง พู้นน่ะ บักนาวมันจะหน่วยบักใหญ่ ตอนนี้ขาย สี่หน่วยสิบบาทครับ อยู่บ้านขายสี่หน่วยสิบบาท สะออนบ่ครับ สี่หน่วยสิบบาท บักนาวปีนี้เป็นราคาครับ อู้ พ้อบักม่วงพี่น้อง มาพ้อบักม่วงแล้ว บักม่วงสุก บักม่วงสุก ฮ้อน สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปใหม่เนาะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแกงคุ้งสตอรี่กันแน่เด้อครับช่องใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อครับ บ๊ายบาย